สวัสดีทุกคนนะครับ ChampPPTX วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม PowerPoint ในส่วนของการใส่รูปภาพและวิดีโอ ซึ่งวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่สามารถ insert ได้จากภายในตัวโปรแกรม PowerPoint เลย จะมีลักษณะการใช้งานเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันครับ ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมขอ insert เป็นสไลด์ใหม่ให้นะครับ แล้วก็ insert picture แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึงให้เห็นชัดๆใน insert picture เนี่ย ถ้าเกิดเป็น this device เนี่ย ก็คือการ insert จากภายในเครื่องของเราในอุปกรณ์ของเราถูกไหมครับ ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวดูออนไลน์ก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ย เราก็จะสามารถค้นหาได้เลยถูกไหมครับ ว่าต้องการรูปภาพเกี่ยวกับหมวดหมู่ไหน สมมติผมต้องการค้นหาคำว่า classroom นะครับ ติ๊กตรงนี้ไว้ให้เลยนะครับ เป็น Creative Commons Only ก็คืออยู่ภายใต้สัญญา Creative Commons ซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้ได้เลย สมมุติว่าผมต้องการนำเข้ารูปนี้นะครับ เลือกแล้วก็ insert ได้เลยเห็นไหมครับ เมื่อเรานำรูปภาพเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถใช้งานได้เลย ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งเป็นการ insert picture เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ stock image นะครับ เวลาทุกคนกดเข้าไปที่ stock image แล้วเนี่ย สิ่งแรกเลยเนี่ย เราอยากได้รูปอะไรแล้วก็ค้นหาถูกไหมครับ อย่างเช่นรูป classroom เหมือนเดิมนะครับ ความพิเศษคืออะไร ความพิเศษคือ Stock Image เนี่ยเป็นคลังรูปภาพของ Microsoft เองนะครับ ซึ่งเราสามารถดึงมาใช้ได้เลย ซึ่งรูปภาพเนี่ยก็จะมีความสวยสดงดงามนะครับ เพราะว่าถ่ายมาจากช่างภาพมืออาชีพ สมมติว่าผมต้องการนำรูปนี้แล้วกันนะครับ รูปนักเรียนกำลังเรียนหนังสือกด insert แล้วก็จะสามารถนำรูปภาพเนี่ยมาใช้ได้เลย เดี๋ยวผมให้อีกไอเดียหนึ่งนะครับ เวลาที่เรา insert แล้วก็ picture เนี่ย stock image จะมีเมนูที่เขียนว่า cut out people cut out people เนี่ยเป็นการ insert รูปภาพคนที่มีความพิเศษ พิเศษยังไง พิเศษตรงที่พื้นหลังไม่มีพื้นหลังนะครับ สามารถดึงมาใช้ในงานของเราได้เลย เช่น ผมนำรูปภาพนี้นะครับติ๊กมากกว่าหนึ่งได้นะครับ แล้วเราก็กด insert ได้เลย เห็นไหมครับ มาทั้ง 3 คนเลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถนำรูปภาพเนี่ยมาใช้ในงานนำเสนอของเราได้แล้ว แล้วมันดีตรงที่มันสะดวกครับ เรานำเข้ามาเนี่ย เราไม่ต้องมาคัดเอาไม่ต้องอะไรเลย เห็นไหมครับ เรามาใช้ได้อย่างอิสระเลย เพราะเขาจัดมาให้แล้วแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่เรา insert แล้วก็ picture stock image เนี่ยนะครับ มันยังมีในส่วนของที่เป็นไอคอน เห็นไหมครับ ดูเมนูด้านบนนะครับ image เนี่ยก็คือรูปภาพทั่วไปใช่ไหมครับ ไอคอนเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเป็นไอคอนต่างๆ มากมาย มีโหมดให้เราได้เลือกใช้งานด้วยนะครับ เช่นโหมด Commerce นะครับ โหมด Art โหมด People โหมด Medical Music อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ตามความต้องการเลย น่าจะค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมกับงานของเราได้หลากหลายเลย Cut out People ที่แนะนำไปแล้วนะครับ มีประโยชน์มาก เราสามารถเลือกเป็นชื่อคนก็ได้นะครับ เช่น สตาร์ลี่เคชานะครับแอนโทนีอารีนาอะไรเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้เลย เดี๋ยวผมลองนำเข้าเจ้าเหมียวตัวนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นเจ้าเหมียวตัวนี้นะครับน่ารักดี แล้วกด insert เห็นไหมครับมาแล้วโอ้โห เราสามารถนำมาใช้ได้เลย แล้วมันเป็นไฟล์ที่พื้นหลังมันโปร่งใสอยู่แล้วด้วยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมาก Insert อีกอันนึงนะครับ Picture แล้วก็ Stock Image เราจะไปดูกันที่ วิดีโอบ้าง ตัววิดีโอเนี่ยจะเป็นภาพเคลื่อนไหวถูกไหมครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้เลย เดี๋ยวผมลองเลือกเป็นโดนัทตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กด Insert นะครับ เป็นรูปเจ้าเหมียวพอดีนะครับ เจ้าเหมียวกับโดนัทนะครับ โอเค ผมนำเจ้าเหมียวขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็วิดีโอเนี้ยเราก็นำมาตั้งค่าได้เลยนะครับ จะให้เล่นโดยอัตโนมัติ จะให้กดแล้วค่อยเล่น เราก็สามารถตั้งได้เห็นไหมครับ แล้วมันมีความเป็นมืออาชีพเห็นไหมครับ แล้วเราก็แทรกเพลงแทรกอะไรเข้าไปก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเมนูที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ Insert Picture แล้วก็ Stock Image เนี่ยนะครับ เราอยู่กันที่วิดีโอแล้ว อีกอันนึงคือ Illustration Illustration ก็คือเป็นในเรื่องของงานกราฟิก ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้ คือมันอยู่ใน PowerPoint อยู่แล้ว ดึงมาใช้ได้เลย ถ้าเกิดเราดูด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันคือมี หมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ เช่นผมเลือกเป็นหมวดหมู่ Education ก็จะขึ้นมาเป็นในลักษณะของ Education นะครับ เดี๋ยวผมนำเป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วกด insert เข้ามา เมื่อเรานำ illustration เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความใสเหมือนกันเห็นไหมครับ ลักษณะเป็นเหมือน PNG เลย เราสามารถปรับตรงนี้ได้อีก เราสามารถกดที่กราฟิกตัวเนี้ยนะครับ เราก็มาที่ Graphic Format Graphic File แล้วก็สามารถเลือกสีได้เลยเห็นไหมครับ เลือกสีเพื่ออะไร เพื่อให้เข้ากับงานของเรานะครับ เช่นงานของเราเนี่ยเป็นโทนสี เขียว เราก็สามารถเลือกตรงนี้ให้กลายเป็นโทนสีที่เหมาะสมกับงานของเราได้ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องมือที่ทุกท่านสามารถจัดการจัดใช้เรียกใช้ได้เลยในโปรแกรม PowerPoint อยู่แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ